สวัสดีครับผมทุกๆคนวันนี้ผมก็จะมาทำ จิ๋มกระป๋องกันนะครับเอ้ยจ่อกระป๋องนะครับจ่อกระป๋อง ซึ่งนะครับวันนี้ผมจะมี ของโดยการใช้แค่สกอตไบรท์2อันนะครับ แล้วก็หนังยางนะครับ2เส้นนะครับหรือจะเอากี่เส้นก็แล้วแต่นะครับ ขอเสียแล้วก็ ถุงมือยางนะครับ2อันหรืออันเดียวก็ได้นะครับแต่ อย่างน้อยต้อง2อันขึ้นไปนะครับ แล้วก็สกอตเทปนะครับจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดผมแนะนำว่าใช้ดีกว่านะครับ มาผมขอตั้งกล้องก่อน ได้ปะวะ น่าจะได้แหละเนาะ นะครับ ก็ใช้เป็น2อันนะครับผมขออนุญาตดูต้นฉบับก่อนนะครับ นี้ดีกว่า เสียเวลามากเลยนะครับผม ก็อันนี้คือสาเหตุสำหรับคนที่แบบ เบื่อการชอวอ หรือชักว่าวนั่นเองนะครับผม ใช้2อันนะครับก็ยังยาวไม่เท่าของผมเลยอะครับ นะครับเอานี้นะครับ เอาอันนี้นะครับผมนะ นี่นะวางไว้เป็นละ นี่นะ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมพอวางไว้แบบนี้ครับวางไว้ข้างบนนะครับ แนวยังไงก็ได้นะครับแต่ว่า จะ
ไปอ่ะ
ดูแล้วครับ ผมถึงมาทำตามไงเนี่ย
ฮะ
ผมมาทำตามเนี่ยครับทำตาม นะครับวางในลักษณะเดิมนะครับ
ไม่อะไร ไม่มองทะลุเสื้อผ้า หลีกที่อ่ะ
ทำในลักษณะนี้นะครับ เอาหนังยางรัดสเต็ปเดิมครับผม
แม่ไม่อยู่ ลูกนั่งหน้าคว่ำหน้างอน นี่ ก็ไม่ดูเลย ดูหน้าเลย
ครับทำเดิมลักษณะเดิมครับ
ทำไรอ่ะ
<laughs> ทำจ่อกระป๋องครับผม แต่นี้ผมว่าไม่น่าใช่แบบกระป๋องครับ อุ้ย ผมเสียวขาดอีกอะ
ทำไร อ่ะ แม่พูดไหม ตูนไหม ดูตัวไหมไม่ดูเหรอ หนุกนะ หนุกมากเลย
ครับได้มันจะได้โดยลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเหลืองล่างนะครับก็ยัดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับใช้สกอตเทปนะครับ พันรอบๆนะครับผมเพื่อแบบเวลาเราใช้จะได้สะดวกต่อการจับ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ยาว
ก็จะต้องซื้อเจลหล่อลื่นมาด้วยนะครับไม่งั้นน่าจะใช้ไม่ได้นะครับผมนะ
อะ
มันจะต้องใช้เจลหล่อลื่น อุ้ยหัว ก้นตึงเลยนะครับผมนะนี่ครับจะได้ในลักษณะนี้นะ ซึ่งเสร็จแล้วผม เอาไปใช้กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับต้องใส่เจลหล่อลื่นนะครับหรือบ้านใครมีสบู่ใส่ได้นะครับแต่ระวังแสบไอ้นั่นนะครับหนอนน้อยน้องชายของคุณอาจจะไม่ชอบในสิ่งที่ผมทำอยู่และผมกำลังแนะนำนะใช้เจลหล่อลื่นดีกว่าใช้สบู่นะครับเพราะว่า ใช้สบู่มันจะแสบนะครับผมลองแล้วนะครับผมนะ บ๊ายบาย see you again.